สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ EverythingNaNon อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะทุกคนเราพาทุกคนมาทำกิจกรรมใหม่กันอีกแล้วค่ะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ RockDomain อยู่ที่แถวบางนานะคะ ใกล้ๆเซ็นทรัลบางนาเลย วันนี้เราพาทุกคนมาปีนผาจำลองกันค่ะ เย้ จริงๆวันนี้เป็นครั้งที่2ของเราแล้ว แต่ว่าครั้งแรกอะทุกคนเราอะลืมถ่ายคลิปเปิด <laughs> เลยมาถ่ายครั้งที่2แล้วคือจริงๆเรามีสมาชิกอีก1คน ตามเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมาที่ RockDomain ครั้งแรกนะคะ เราก็ต้องกรอกข้อมูลเพื่อสมัครสมาชิกก่อนค่ะ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ มีแค่ค่าใช้จ่ายที่ใช้ตามครั้งปกติเลย ช่วงโควิดนี้ก็เข้ามาถึงก็วัดไข้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ไปติดต่อเรื่องเอกสารสมาชิกกันค่ะ ที่ RockDomain นี้ก็มีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการปีนผาจำลองให้เช่าบริการนะคะ อัตราค่าเช่าดังนี้ เราซื้อบัตร Day Pass 400 บาท เช่ารองเท้า 100 บาท เช่า harness 50 บาท และเช่า belay 20 บาทค่ะ ที่นี่มีล็อกเกอร์ให้ใช้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำแบ่งแยกชายหญิงมีห้องอาบน้ำให้เรียบร้อยเสร็จสรรพพร้อมไดร์เป่าผมเลยค่ะ เมื่อพร้อมแล้ว Enjoy climbing ค่ะ
มันจะมี2ขั้นตอนในการผูกเชือกนะฮะ โอเคพี่จะแกะให้ดูตัวอย่างนะครับปลายเชือกครับวัดความยาวประมาณเมตรหนึ่งทีนี้เลข8เวลาทำให้เอาปลายเชือกด้านหนึ่งหมุนทับอีกเส้นหนึ่งหนึ่งรอบ เสียบเชือกเข้าไปที่รูนะครับ มันก็จะเป็นเลข8ให้เราขั้นตอนที่2ขอยืมห่วงหน่อยครับร้อยผ่าน belay loop ขั้นตอนนี้เรียกว่า follow through ก็คือร้อยตามเชือกเส้นนี้ย้อนเข้ามานะครับ สังเกตดูมันจะเป็นคู่กันเห็นไหมฮะทำตามลายไปเรื่อยๆ
อืม
หนึ่งรอบเชือกจะออกมาคู่เส้นด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเลข8คู่กันเห็นไหมฮะทั้งหมดมี 5คู่เราก็เช็ค1
ค่ะ
2 3 4 5อันนี้ถึงจะปีนได้นะครับสุดท้ายแล้วผูกปลายเชือกไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยถ้ามันสั้นผูกคอก็ประมาณนี้
อ๋อ
โอเค
ค่ะ ต้องลองทำดูก่อนไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะ <laughs> ลองทำเองดูได้เลยครับ
คือต้องแกะเริ่มใหม่
แกะย้อนหลังเลยครับผมตอนย้อนหลังเราก็
ต้องจำ
ใช่ครับสามารถจำได้ด้วยว่าเวลาร้อยยังไงเห็นไหมได้เดี๋ยวพี่จะพูดกำกับไปด้วยก็คือมันจะมี2ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือทำเลข8ก่อน
ได้ค่ะ
วัดความยาวเชือกประมาณเมตรหนึ่งใช่ค่ะ
จับเม็ดหนึ่ง
ทีนี้บีบเชือกให้เป็นตัวยู
เชื่อเป็น
แล้วทีนี้มาดูว่ามันจะเป็น2เส้นเห็นไหม เราก็ใช้เส้นด้านเนี้ยหมุนทับอีกเส้นหนึ่งหนึ่งรอบหมุนรอบแขนเราหมุนเลยหนึ่งรอบแล้วเสียบเชือกไปที่รูแล้วดึงให้ได้เมตรหนึ่ง แล้วทำนี้ให้สวยๆเป็นเลข8ดึงอะไรให้มันสวยๆมาดูว่าเป็นเลข8ไหมเห็นไหมเป็นเลข8แล้วนะครับต้องทำที่ดีนะครับแล้วก็ต่อไปคือ follow through ก็ร้อยผ่านตัวไป ทีนี้เห็นลายเดิมเลยใช่ไหมครับก็ย้อนตามเข้ามาเลย
ทำ
ดึงให้อยู่ใกล้ตัวเรานิดนึงประมาณ1กำมือคู่แรกแล้วก็ลอยต่อไปเลย
เอาผ่านเข้ารูเหมือนกัน
ดูตามลายครับโค้งได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็เสียบเข้าตรงกลางขึ้นมาไป3คู่แล้วคู่4โค้ง คู่5ออกมาเส้นบนลงข้างล่าง เห็นไหมโค้งเสียบขึ้นมาได้
ดูเดียวกันใช่ไหม
ใช่เก่งมากดึงให้แน่นเลยจับคู่ล่างคู่บน
โอเค
ดึง
อ๋อนี่
นับ5 คู่ให้พี่ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สุดยอดครับดีมากครับประมาณนี้เลยครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราลองปีนได้เลยครับ ตรงนี้พยายามให้อยู่ที่1กำมือนะครับ
ยากแน่โลก
โอ้สุดยอดจับสีแดงค่ะ
มัน จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันตลอดไหมคะหรือว่า
เยี่ยมเลย ไปเรื่อยๆเลยครับ
ขาขวาด้านซ้ายไอ้ด้านขวาก็มี ขวาไอ้ซ้ายซ้าย ซ้ายด้านหลังเขียนจะมีอันนึง
<laughs> นิดเดียว สุดยอด โอเคค่ะ ฟังเพื่อนเลยค่ะ นั่งลงมาจับเชือก ถีบกำแพง โอเคปล่อยได้เลยครับ กางขาเล็กน้อยครับ กางขาไว้กางขาไว้ สุดยอดเลย เดินไปตามเชือกเลยครับเดินไปตามเชือกเลย เย้ สุดยอดครับผม
ลองเปลี่ยนฝั่งมาเป็นคนดึงกันบ้างนะคะ
มาเลย
โอเค
เปิดเกี่ยวเข้าที่ตัว
มัน อ๋อ
ทีนี้ยืดตะกร้าออกมา เสียบเชือกเข้าไป
อ๋อเอาเป็นตัวยูตรงนี้ใช่ไหม ข้างล่าง
รูบนก็ได้
รูบน
เอาเชือกเข้าไปคล้องด้านในประตู
อ๋อ
ล็อกให้ดี เก่งมากครับเช็ค ต่อไป double check ครับเช็คเพื่อนแล้วก็เช็คเราด้วย
ต้องนับใช่ไหม
นับใช่ค่ะนับตามที่เราซ้อมมาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ครับนี่คือขั้นตอนเดียวเลยในการเช็คนะครับว่าปลอดภัยไหม เพื่อนจะเช็คเราอีกทีนึง
เราต้องจับข้างล่างไว้ห้ามปล่อย
ใช่ครับต่อไปเทคนิคการดึงมามือซ้ายอยู่เส้นบน มือขวาอยู่เส้นล่าง ทีนี้ ความสำคัญจะอยู่ที่เส้นด้านล่างนะครับห้ามปล่อยมือนี้นะครับมือนี้เรียกว่าเบรก
เบรก
ใช่ครับก็คือทุกครั้งที่เราดึงไว้ถ้าพี่ตก พี่จะลองโหนให้ดูนะ มันจะล็อกโอเค
อ่าฮะ
ถ้าเราปล่อยมือลองปล่อยมือ มันก็จะไหล
อ่า
นะครับเพราะนั้นห้ามปล่อยมือไหนครับ
ห้ามปล่อยมือล่าง
โอเคค่ะทีนี้วิธีการดึงเป็น step โอเค3 step ทีนี้จะยกเวลาจะดึงให้ยกมือขวาขึ้น แล้วดึงสวนทางกันเลยค่ะ
ยกไปพร้อมเชือกใช่ไหม
เราก็สมมติว่าพิมขึ้นมาแล้วใช่ไหมมันเชือกมันจะหย่อนแล้วก็ดึงลงมา ดึงปุ๊บ
อ๋อคือต้องดึงพร้อมกัน
ดึง
ดึงพร้อมกันใช่ค่ะ
ใช่ คือมือขวาจะดึงเชือกเพื่อให้มันมาแล้วก็พอเราแบบว่าสุดมือละเราก็ จับผลักลงเอามือซ้ายมาจับมือขวาขึ้นมาแล้วก็ดึง
โอเคค่ะ
โอเค ลองทำดูยกมือขึ้นดึง
หักลง
ลงเปลี่ยนมือ
ก็จับ
เท่านี้เลยทำให้ชินเลยค่ะ ลองทำอีกสัก3-4 ทีทำให้ชินยกมือขึ้นเอามือลง ใช่ห้ามปล่อยมือด้านล่างจะสังเกตท่าที่ให้ดึงเราจะใช้2มือจับเส้นล่างไว้
อือฮึ
ขออีกทีนะคะดึงตามเพื่อนให้ทันเอาเลย ขึ้น ลงเปลี่ยนมือ เก่งมากเห็นไหมเราจะรู้สึกว่าตึงแล้วแสดงว่าโอเคแล้วเพื่อนก็จะปีนต่อ ไปเลยครับ เก่ง ดึงให้เร็วดึงให้เร็ว ดาวปล่อยมือ เวลาดาวให้จับเส้นล่างสองมือ
จับเส้นล่างของมือ
มือขวาไว้ด้านล่างครับ ถอยหลังให้เชือกมันตึง โอเคบอกเพื่อนกลับไปว่า tension
Tension
โอเคปล่อยมือได้
ปล่อยมือได้
โอเคเวลาดาวให้สไลด์เชือกผ่านมือซ้าย
อะไรยังไง
ส่งเอากำไว้ครับ
กำไว้
เอามือขวาส่งเชือกกลับไปให้ผ่านลึก
เหมือนเชิญหงชาติ
ใช่แล้วล่ะครับใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋อโอเคค่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปล่อยให้เร็วขึ้น เชือกเขาจะไหลลงมาตามที่เราปล่อย ทีนี้เราต้อง
อ๋อ
control เรื่องความเร็วอย่าเร็วหรือช้าเกินไปให้ดูในจังหวะที่มัน
ค่ะ
safety นะครับโอเค
ค่ะ
ปล่อยให้เร็วขึ้นครับ
โอเค
ดีครับจังหวะนี้กำลังดีเลยปล่อยเร็วขึ้นเลยครับ ใช่ซอยมือ ดีครับสไลด์ดี อย่างที่พี่บอกว่ามือซ้ายที่อยู่กับที่เดี๋ยวอย่าอยู่ใกล้ตัวนี้มันจะหนีบมือเราอยู่ที่ขาไว้ล็อกไว้ที่ขา ไปเลยไปเลย เย้คุณจบ เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่ Rock Domain มีหน้าผาจำลองให้ใช้บริการถึง 3 ประเภท ประเภทแรกคือ Bouldering ซึ่งไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลย แล้วก็หน้าผาแบบ Bouldering เนี่ยค่ะจะมีความสูงไม่มากเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ safety มีเพียงเบาะรองรับด้านล่างเท่านั้นค่ะ 2 คือ Top Rope Climbing ซึ่งเป็นประเภทที่เราเล่นไปเมื่อกี้ ซึ่งที่นี่มี 2 แบบนะคะ แบบที่สามารถเล่นคนเดียวได้ก็คือเป็นอุปกรณ์ automatic แล้วก็แบบที่ต้องมากับเพื่อนหรือว่ามากับ อีกคนนึงเพื่อเป็นคนคอยดึงกับคนคอยปีนนะคะ
ถีบออกมาถีบเออนั่นแหละถีบ
ส่วนประเภทสุดท้ายคือ Lead Climbing ค่ะ หน้าผาจำลองประเภทนี้ ผู้ปีนจะต้องนำเชือกไปคล้องกับอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับหน้าผาจำลองค่ะ เหมาะกับผู้มีประสบการณ์การปีนผามาระยะหนึ่งแล้วค่ะ
ทุกคน เราแบบว่า เล่นกันมานานแค่ไหนอะ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
นานอยู่นะ <laughs> เหนื่อยมากทุกคนแบบมือสั่นดูดิ ในกล้องเห็นไหมไม่รู้แต่คือเรามือสั่นมาก
ก็คือกล้องสั่นไปด้วยแล้วจังหวะนี้ stability ดีไหมเนี่ย stabilize ดีไหมเนี่ย
ได้อยู่
ขายกล้องไปด้วยเลยกล้องรุ่นอะไรครับ
ZV1 นะคะทุกคนมีรีวิวในช่องเราด้วยนะ
ของจังหวะนี้ต้องสปอนเซอร์เข้าแล้ว
สาธุค่ะสปอนโซนี่ขอเถอะ อะไรก็ได้มา
เข้ามาเลย
โอเค
ครับ
วันนี้ก็ได้น้องพินมาแบบร่วมเรียกว่าอะไรอะมาสอนเราเล่นอะเรามาเล่นแบบจริงจังครั้งแรกเราเคยเล่นก่อนหน้านี้แล้วแต่มันแบบไม่ได้ใหญ่แล้วก็จริงจังขนาดนี้อะ พินเล่นมากี่รอบแล้ว
ก็5-6 รอบแล้วมั้ง
โหก็คือ
ติดใจ
<laughs> ติดใจนะคะสำหรับมือใหม่ก็มาได้เลยเพราะว่ามีอุปกรณ์ให้เช่าเนี่ยเราก็เช่า อันนี้มันเรียกว่าอะไรนะ
ฮาเนสครับ
harness ก็คือมาโดยที่ไม่รู้อะไรก็ทำตามพินอย่างเดียวแล้วก็
ปกติมือใหม่
<laughs> นั่นแหละค่ะ มาครั้งแรกคิดว่าน่าจะมีครั้งสองแต่ไม่ใช่
เร็วๆนี้
แบบไม่ใช่พฤหัสนี้ที่พินนัดไว้แน่นอนแบบ ขอทำให้มือหายสั่นก่อนนะคะทุกคนดูดิ <laughs> แบบมีให้เลือกหลาย step มากเลยเดี๋ยวเราพาแบบเดินดูข้างหลังด้วยมันมีแบบไม่ได้มีแค่ที่เห็นตรงนี้ คนก็มีคนเล่นแบบประมาณนี้ทุกครั้งที่พินมาปะ
ก็ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะกลุ่ม น่าจะเดิน ก็เป็นแบบว่า
จะเป็น community
เก๋าๆหน่อย เราก็จะมาคนเดียว
ปีนผา โอ้โหอ่ะขายของให้ขายของค่ะ
มาได้นะครับ RockDomain
อ่ะ
เหงามากสามารถมาจอยได้ตีได้
เอ อ
เล่น วันไหนไม่รู้ แต่ว่า วันจะมาพยายามมาทำวันธรรมดา2 วันแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์1 วัน
เออ
ประมาณ6 โมงถึง2 ทุ่มโดยประมาณ ถ้าจะเล่นไม่เนี่ยแหละอังคารกับพฤหัส
โอเคค่ะ ถ้าใครอยากติดต่อน้องพินนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ IG ไว้ให้
<laughs> ล็อกอยู่ล็อกอยู่
DM ได้เลย ล็อกอยู่ด้วย
<laughs> ไปปลดล็อกก็ได้
<laughs>
เอ้ยมี IG ตากล้อง
ได้เดี๋ยวแปะให้หมดเลยค่ะ แล้วก็หรือถ้าใครติดต่อพินไม่ได้นะคะ เมนไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะส่งให้พินดูเอง
<laughs> เดี๋ยวไปติดตามได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ต้องมีแบบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เรากับพินขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แบบคือมือสั่นแล้วก็หิวมากตอนนี้
จริงๆจริงขอพลัง
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบายไม่ได้อ่ะพิน
ไม่ว่าคืออะไรไง
ไม่ไหวอ่ะกลัว
ไม่ไหวจริงๆเหรอ
ไม่ไหว